สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลังจากผ่านวันอบอุ่นข้างต้นไม้สีทองร่างกายของสาวๆจิ้งจอกแดงก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างน้อยพวกเธอก็ไม่อ่อนแอเหมือนตอนที่พวกเธอมาครั้งแรกอีกต่อไปถึงเวลาแล้วที่พวกเธอจะต้องทำการเสริมความสามารถใหม่พลังจิตมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับความสามารถภาพลวงตาของจิ้งจอกแดง และถังซานจึงตัดสินใจสอนเนตรปีศาจสีม่วงให้กับพวกเธอในอนาคตนี่จะเป็นการช่วยเหลือที่สำคัญของเขาและเมื่อระดับการฝึกฝนของสาวๆจิ้งจอกแดงถึงระดับหนึ่งเขายังจะขอให้จางเฮาซวนดูด้วยว่าพวกเธอสามารถเข้าร่วมโรงเรียนไถ่ถอนเพื่อที่จะเรียนรู้ความเข้าใจในโลกให้ดีขึ้นได้หรือไม่แดงหนึ่งเป็นผู้นำและกล่าวว่าขอบคุณท่านผู้นำ ถังซานโบกมือและพูดว่าพวกเจ้าต้องตั้งใจเรียนถ้ามีคำถามอะไรก็ถามข้าได้เลยไม่ต้องเกรงกลัวสำหรับคนที่ยังไม่ถึงระดับที่สองก็ต้องฝึกฝนต่อไป ขณะนี้เขาได้สอนวิธีการฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วงให้กับสาวๆและสาธิตเส้นทางการปฏิบัติการระหว่างการฝึกฝนด้วยตัวเองจางเฮาซวน ใช้เวลาเพียงครึ่งวันในการนำวัสดุที่จำเป็น ในการสร้างวงเวทกลับมาก่อนที่เขาจะกลับมาถังซานได้ร่างตำแหน่งและโครงร่างคร่าวๆของวงเวทวิญญาณทั้งสิบแปดชุดไว้แล้ว การดำเนินการเฉพาะนั้นต้องให้จางเฮาซวนทำให้เสร็จนี่ยังเป็นโอกาสให้อาจารย์จางเฮาซวนได้ลงมือปฏิบัติจริง สาวๆจิ้งจอกแดงก็กำลังเฝ้าดูอยู่ วงเวทรวมวิญญาณทั้งสิบแปดนี้เป็นพื้นฐานของวงเวทดูดซับฟ้าดินที่ออกแบบโดยถังซานถังซานเองได้ขึ้นไปบนยอดเขาที่อยู่รอบๆหุบเขาและจัดเตรียมวงเวทวิญญาณชุดต่อไปจากนั้น วงเวทภาพลวงตาเหล่านี้จะเชื่อมต่อกับวงเวทดูดซับฟ้าดินในหุบเขาและจะยังคงอยู่ด้วยพลังงานที่จัดเตรียมในวงเวทดูดซับฟ้าดินจึงก่อให้เกิดระบบวัฏจักรวงเวททั้งสองนี้เชื่อมต่อกัน วงเวทที่เกิดจากความสมบูรณ์แบบนี้จะทำให้วงเวทสามารถดำรงอยู่ได้เป็นเวลานาน ความมหัศจรรย์ของวงเวทอยู่ที่วงเวทวงเดียว แม้ว่าโครงสร้างจะซับซ้อนมาก แต่โดยทั่วไปแล้วสามารถสร้างผลได้เพียงผลเดียวเท่านั้น และหากเราต้องการระดมพลังแห่งสวรรค์และโลกอย่างแท้จริง หรือแม้แต่ระเบิดพลังอันทรงพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ เราต้องประสานกันเมื่อออกแบบและเสริมซึ่งกันและกัน ด้วยรูปแบบวงเวทที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ที่เขารามูลสาวจิ้งจอกแดงกลับมาทั้งซานก็คิดอยู่ตลอดว่าจะจัดการกับพวกเธออย่างไรในอนาคต ฐานะของมนุษยชาติในโลกนี้ค่อนข้างอ่อนแอมาก หากเขาพึ่งพาตัวเองเท่านั้น เขาต้องการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเว้นแต่ว่าเขาจะกลายเป็นราชาแห่งเทพอีกครั้ง แต่เมื่อเขากลายเป็นราชาแห่งเทพ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ได้หรือไม่ มันพูดได้ยากดังนั้นเขาจึงต้องการความช่วยเหลือ และต้องฝึกฝนความแข็งแกร่งของพวกเธอด้วย สาวๆจิ้งจอกแดงมีรากฐานที่อ่อนแอและสายเลือดของพวกเธอก็ไม่แข็งแกร่งเช่นกัน พวกเธอจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร ด้วยความสามารถของตัวเอง หลังจากพูดคุยกับจางเฮาซวนหลายครั้งเกี่ยวกับวงเวท และเรียนรู้ว่าวงเวทในโลกนี้อยู่ในสภาพผิวเผินถังซาน จึงตัดสินใจปล่อยให้สาวๆจิ้งจอกแดง เดินตามเส้นทางนี้ด้วยความสำเร็จของเขาเอง ในการจัดรูปแบบวงเวท การสอนพวกเธอจึงไม่ใช่ปัญหา วงเวทวิญญาณเป็นวงเวทที่ค่อนข้างเรียบง่าย โดยเริ่มต้นจากวงเวทนี้ หนึ่งสัปดาห์ถังซานมาจัดเตรียมวงเวททุกวันและในเวลาเดียวกันก็ให้คำแนะนำแก่สาวๆจิ้งจอกแดง เกี่ยวกับการฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วง และการจัดวงเวท สิ่งเดียวที่ทำให้เขาพอใจมากขึ้นก็คือ ไอคิวของสาวๆไม่ใช่ปัญหาและพวกเธอสามารถเริ่มต้นได้ และหลังจากนั้นก็จะต้องใช้เวลา พลังของสายเลือดจิ้งจอกแดงนั้นไม่ได้แข็งแกร่ง แต่เนื่องจากลักษณะเฉพาะของสายเลือดของพวกเธอเอง พวกเธอจึงมีความสามารถค่อนข้างมากในการฝึกฝนพลังจิต มีการใช้วงเวทวิญญาณ สิบแปด รูปแบบและจากการปฏิบัติการจริงจางเฮาซวนสามารถถือได้ว่าเชี่ยวชาญในการวางรูปแบบวงเวทนี้ จากนั้นเขาก็ติดตามถังซานอีกครั้งและเรียนรู้การจัดเรียงของวงเวทเกี่ยวกับรูปแบบภาพลวงตาถังซานให้คำแนะนำกับสาวๆจิ้งจอกแดงโดยเฉพาะ เนื่องจากพวกเธอเก่งเรื่องความสามารถของภาพลวงตา หากพวกเธอสามารถผสมผสานความสามารถของภาพลวงตากับภาพลวงตาประเภทนี้ในอนาคตได้ ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับพวกเธอ ในเวลาเดียวกันถังซานเองก็ได้เริ่มวางวงเวทที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ รอบๆต้นไม้สีทอง ซึ่งก็คือดวงตาของวงเวทดูดซับฟ้าดินที่เขาประดิษฐ์ขึ้นใหม่ เมื่อมองดูเส้นสายที่ซับซ้อนและฟังคำอธิบายของถังซาน ระหว่างขั้นตอนการจัดวางแม้แต่จางเฮาซวนเองก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเล็กเกินไปสำหรับความรู้ประเภทนี้ การจะเข้าใจรูปแบบที่ซับซ้อนเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถังซานได้อธิบายความรู้พื้นฐานบางประการเกี่ยวกับรูปแบบต่างๆให้พวกเขาฟังระหว่างที่จัดเตรียมรูปแบบต่างๆ ความลึกลับของวงเวทนั้นก็มาจากพลังงานเช่นกัน เหตุผลที่วงเวทมีขึ้นก็เพื่อให้พลังงานภายนอกไหลผ่านเส้นทางพิเศษเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน นี่คือรากฐานของวงเวท เส้นทางการทำงานที่ซับซ้อนเหล่านี้มักเป็นไปไม่ได้ในร่างกายมนุษย์ ดังนั้นมนุษย์จึงไม่สามารถใช้ความสามารถที่คล้ายกันได้โดยตรง แต่สามารถทำได้หากใช้พลังจากสวรรค์และโลกในการดำเนินการผ่านวงเวท ยิ่งไปกว่านั้น วงเวทนั้นเข้ากันได้กับพลังงานประเภทต่างๆมากกว่ามนุษย์ และมันไม่กลัวการผสมผสานพลังงานอีกด้วย เรียกได้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในโลกดั้งเดิมของถังซาน เขาได้ศึกษาแง่มุมนี้มาก่อนที่เขาจะกลายเป็นเทพเจ้า เพราะเขาไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบวงเวทในโลกดั้งเดิมของเขามากนักก่อนที่จะเข้าสู่ยุคอาวุธเย็น หลังจากที่เขากลายเป็นเทพเจ้า เขายังคงศึกษาต่อในอาณาจักรเทพก่อนที่จะก้าวหน้า คุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดาวสีน้ำเงินนี้คือทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์และพลังงานชีวิตจากสวรรค์และโลก สภาพแวดล้อมดังกล่าวเหมาะสมอย่างยิ่งต่อการวางผังการก่อตั้งกฎ การจัดเตรียมวงเวททั้งหมดใช้เวลาครึ่งเดือน ต้นไม้สีทองเติบโตขึ้นประมาณครึ่งฟุตในครึ่งเดือนนี้ และลมหายใจแห่งชีวิตก็เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ การจัดตั้งวงเวทครึ่งเดือนนี้เทียบเท่ากับการสอนของถังซานครึ่งเดือน ไม่เพียงแต่สาวๆจิ้งจอกแดงเท่านั้น แม้แต่จางเฮาซวนก็รู้สึกว่าพวกเธอได้รับประโยชน์มากมายและพวกเธอก็มีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดในการต่อสู้กับวงเวท เอาละวันนี้เราจะเปิดใช้งานวงเวทมนต์ เมื่อชุดการดูดซับสวรรค์และโลกและภาพลวงตาต่อเนื่องนี้ประสบความสำเร็จแสดงว่าฐานของเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว แม้แต่ในระดับราชาวิญญาณยังยากที่จะมองทะลุภาพลวงตาของเรา นอกจากคนคนนั้นจะมีจิตสำนึกของพระเจ้าที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษเท่านั้นที่จะมองเห็น รอบๆต้นไม้สีทองบนรูปแบบเวทมนต์ที่ซับซ้อน ฐานรูปแบบนั้นใช้สิ่งดีๆมากมายจริงๆ ส่วนใหญ่เป็นแร่ ด้วยเหตุนี้จางเฮาซวนจึงใช้เงินเป็นจำนวนมาก และไปซื้อหลายครั้งก่อนที่จะถือว่าตอบสนองความต้องการของถังซานได้ ถังซานมองไปที่ต้นไม้สีทองรู้สึกถึงรัศมีแห่งชีวิตจากนั้น จึงมองไปที่วงเวทมนต์บนพื้น แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งของวงเวทมนต์ที่ดูดซับฟ้าดินนี้มาจากลักษณะทางสายเลือดของราชาปีศาจอีกาดำไต้หยันหนิง เมื่อรวมกับความเข้าใจของเขาเองเกี่ยวกับวงเวท เขาได้ทำการทดสอบเล็กๆน้อยๆ และสามารถยืนยันโดยทั่วไปว่าวงเวทนั้นถูกต้องและตอนนี้จำเป็นต้องระดมวงเวททั้งหมดเพื่อเชื่อมต่อวงเวททั้งหมดในหุบเขา กับหุบเขาโดยรอบ การก่อตัวของวัฏจักรสามารถพิสูจน์การก่อตัวของวงเวททั้งหมดได้ หากเปรียบเทียบกับวงเวทที่มีการจัดเตรียมไว้ที่โรงเรียนเคอรี วงเวทของถังซานนั้นซับซ้อนกว่ามาก อาจารย์จุดไฟแห่งวงเวทวิญญาณได้ ตกลง สาวๆจิ้งจอกแดงไม่มีความสามารถในการระดมวงเวทมนต์ จางเฮาซวนทำให้วงเวทมนต์ทั้งสิบแปดวงที่เขาจัดเตรียมไว้ด้วยตัวเองรอบหุบเขาสว่างขึ้น ภายใต้พลังของสายเลือดของเขาในไม่ช้า วงเวทรวมวิญญาณก็เริ่มปล่อยรัศมีสีขาวจางๆ รัศมีสีขาวไหลออกมาและกระแสลมก็เข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ท่ามกลางความผันผวนของอากาศที่รุนแรง พลังชีวิตสวรรค์และโลกก็บรรจบกันอย่างรวดเร็ว ซึ่งสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจน หุบเขาทั้งหมดค่อยๆ สร้างแรงดูดขึ้นมา เหมือนกลวยปลาวาฬกลืนรัศมีของโลกภายนอกเข้ามา อากาศในหุบเขาได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมบางอย่าง ดูเหมือนจะสดชื่นมากขึ้น ดวงตาของจางเฮาซวนสว่างขึ้นทันที และผลของการรวมพลังวิญญาณทั้งสิบแปดรูปแบบ เพียงอย่างเดียวนั้นไม่ดีเท่ากับรูปแบบที่ได้รับการสนับสนุนจากต้นไม้สีทอง แต่ผลของการรวมพลังวิญญาณทั้งสิบแปดรูปแบบเข้าด้วยกันนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก เมื่อนึกถึงวงเวทรวมวิญญาณที่ถังซานกล่าวถึงอีกครั้ง หัวใจของเขาก็ร้อนรุ่มขึ้นมาทันที ถังซานขอให้จางเฮาซวนจุดไฟการสร้างวงเวทรวมวิญญาณเหล่านี้ แต่เขากลับบินขึ้นไปบนยอดเขาเองและจุดไฟการสร้างวงเวทวิญญาณทั้งหมด สามสิบหก รูปแบบที่เขาจัดเตรียมไว้ วงเวทวิญญาณเดียวจะสว่างขึ้นและนำหมอกบางๆที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวงเวทวิญญาณทั้ง สามสิบหก ชุดสว่างขึ้น เมื่อมองลงจากหุบเขาเบื้องล่าง เราจะพบว่าวงเวทชั้นนอกเหนือหุบเขาถูกล้อมรอบด้วยวงแหวนหมอก ซึ่งกลายเป็นหมอกหนา ซึ่งดูแปลกประหลาดมาก ถังซานบินกลับเข้าไปในหุบเขาอีกครั้ง รู้สึกว่ารัศมีของเขายิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่สาวจิ้งจอกแดงที่มีระดับการฝึกฝนที่อ่อนแอกว่า ก็รู้สึกมึนเมา เขาอดไม่ได้ที่จะแสดงรอยยิ้มออกมาโดยพื้นฐานแล้วไม่มีปัญหาใดๆ กับการจัดรูปแบบ ต่อไปนี้คือเวลาที่จะเชื่อมโยง พวกมันเข้าด้วยกันผ่านการจัดรูปแบบการดูดซับฟ้าดิน เมื่อเขามาถึงต้นไม้สีทอง ดวงตาของถังซานก็สว่างขึ้น และจิตสำนึกพระเจ้าเล็กๆน้อยๆในจิตใจของเขาที่อ่อนแอลงมาก ยิ่งกว่าเดิมก็เปล่งประกายเช่นกัน ดวงตาที่อยู่ตรงหน้าเขาเริ่มเปล่งแสงจางๆ ภายใต้การกระตุ้นของพลังลึกลับของเขา ต้นไม้ก็สว่างขึ้นทันใดและสีทองที่เข้มข้นขึ้น ก็เปล่งประกายออกมาจากต้นไม้สีทอง โดยมีต้นไม้สีทองเป็นศูนย์กลาง มีเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน สามสิบ เมตร เรียงรายหนาแน่น และมีรัศมีสีทองสว่างไสวพุ่งสูงขึ้น สร้างบรรยากาศที่งดงามอย่างยิ่ง มันเป็นความรู้สึกเหมือนกำลังเบ่งบาน รอการปลดปล่อยและการจัดกลุ่มทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก จางเฮาซวนเฝ้าดูอย่างประหม่าจากด้านข้าง และหลังจากคำบรรยายครั้งก่อนของถังซาน เขาเข้าใจว่าครั้งนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด การเชื่อมโยงวงเวทมนต์มากมายเข้าด้วยกัน เป็นเรื่องที่ยากมาก จำเป็นต้องระดมสายตาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด และทำวงเวทมนต์ทั้งหมดให้เสร็จในทันที สิ่งนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับความผันผวนของพลังงานของท้องฟ้าและโลกและพลังงานของวงเวท เมื่อพลังงานของวงเวทเคลื่อนที่ เมื่อมีปัญหาในการเชื่อมต่อ มีแนวโน้มสูงมากที่งานก่อนหน้านี้จะถูกทิ้ง ทุกอย่างที่ทำไปก่อนหน้านี้จะไร้ประโยชน์ และแกนกลางพื้นฐานอาจถูกทำลายได้ หรือเนื่องจากไม่มีการเชื่อมต่อ จึงทำให้การจัดรูปแบบมีผลบางอย่างเท่านั้น และไม่สามารถบรรลุผลสมบูรณ์ได้ เขาถามตัวเองว่าถ้าเขาไม่มีความสามารถในการทำการเชื่อมต่อทั้งหมดให้เสร็จในทันที จะต้องเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบอย่างสมบูรณ์หรือไม่ ถังซานไม่ได้มอบภาระนี้ให้เขาเช่นกัน แต่กลับทำแรงจูงใจสุดท้ายให้เสร็จสิ้นด้วยตัวเอง หมอกในหุบเขาเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ และรัศมีในหุบเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถังซานกำลังรออยู่ และผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ทั้งจางเฮาซวนและสาวๆจิ้งจอกแดง ต่างก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อย แต่ในเวลานี้ไม่มีใครกล้าที่จะรบกวนถังซาน ทันใดนั้นถังซานก็เบิกตากว้างขึ้นอย่างกระทันหัน แสงสีทองก็ส่องประกายในดวงตาของเขาทันใดนั้นแสงสีทองก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างน่าอัศจรรย์ รัศมีแห่งสวรรค์และโลกในหุบเขาจู่ๆก็ถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง และกลุ่มพลังรวบรวมวิญญาณทั้งหมดก็ระเบิดออกมาด้วยแสงสีขาวอันแข็งแกร่ง เหมือนกับบ่อน้ำแสงสีขาวสิบแปดบ่อที่เปล่งแสงสีขาวขึ้นสู่ด้านบน หมอกที่หนาขึ้นกว่าเดิมสิบเท่าพุ่งกระจายไปทั่วหุบเขาเบื้องบนและแสงในหุบเขาก็ค่อยๆหรี่ลง มีเพียงแสงสีทองที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเท่านั้น ที่พุ่งออกมาจากหุบเขาในทันที สะท้อนแสงสีทองนั้น มีเสียงพึมพำ เสียงประหลาดดังขึ้น ภายใต้การรับรู้ของจางเฮาซวนและสาวๆจิ้งจอกแดง ทุกสิ่งรอบตัวดูแปลกประหลาดราวกับว่าพวกเขามาถึงอีกโลกหนึ่ง ทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาเริ่มบิดเบือน และไม่จริงเล็กน้อย รัศมีที่แข็งแกร่งกว่าเดิมสิบเท่าพุ่งไปข้างหน้าและชำระล้างร่างกายของพวกเขาจางเฮาซวนไม่เป็นอะไร มีหมอกสีแดงจางๆบนร่างกายของเขาแต่สาวๆจิ้งจอกแดง กลับนอนหมดเรี่ยวแรงอยู่บนพื้นราวกับว่าพวกเธอเมา รัศมีนั้นแข็งแกร่งมากเกินไป มันเกินขอบเขตที่ร่างกายของพวกเธอจะทนได้ แต่ความรู้สึกนี้คงอยู่เพียงชั่วขณะในช่วงเวลาต่อมา ต้นไม้สีทองก็ระเบิดออกมาพร้อมกับความสว่างไสวอย่างกระทันหัน และรัศมีขนาดใหญ่ก็รวมตัวเข้าหาวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ เมตร ที่อยู่รอบๆมันทันที ในขณะนี้หมอกหนาทึบบนท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะตกตะลึงเช่นกัน หมอกแผ่ขยายออกไปเล็กน้อยเหนือหุบเขาทั้งหมด ซึ่งสอดคล้องกับตำแหน่งของต้นไม้สีทอง มีรูที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย เมตรปรากฏขึ้น เพียงพอที่จะให้ดวงอาทิตย์ส่องลงมาและส่องแสงเหนือต้นไม้สีทอง แสงสีทองจางๆ เปล่งแสงสีที่สวยงามและทุกสิ่งรอบๆ ก็เต็มไปด้วยลักษณะเฉพาะของจินตนาการ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ